ประกาศด่วนล่าสุดนะครับพายุโซนร้อนวิภากำลังส่งผลกระทบต่ออีสานและพื้นที่ภาคเหนือในอีก สิบ ชั่วโมง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูเกี่ยวกับเส้นทางพายุโซนร้อนวิภากันต่อนะครับ พายุโซนร้อนวิภาจะขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำ หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตอนค่ำก็จะขึ้นฝั่งที่เวียดนาม และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวต่อไปตามลำดับในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม แรงเหวี่ยงของมันนะครับก็จะสามารถทำให้ฝนตกกระจายตัวในพื้นที่ภาคเหนือ อีสานฝั่งตะวันออกมากขึ้น เริ่มตกในพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกก่อน และอีสานตอนบนก่อนในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ส่วน ยี่สิบสาม กรกฎาคม ฝนจะกระจายตัวแบบหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ อีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งจากลมล่างนะครับ ตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมไทยเราด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ดูจากลูกศรสีดำ นั่นก็คือตัวมรสุมที่มีกำลังแรง และพื้นที่ภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ตอนกลาง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงมากๆและภาคใต้ตอนล่าง มรสุมอาจจะแรงน้อยกว่าภาคใต้ตอนบน สำหรับภาคใต้ตอนบน ภาคใต้ตอนกลาง มรสุมแรงมาก คลื่นลมก็จะแรงในพื้นที่อ่าวไทยและอันดามัน และมากไปกว่านั้น ในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ เมื่อมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาแรงแบบนี้ มรสุมมันวิ่งเข้ามา วิ่งมาแล้ว มาพบกับภูเขาด้านตะวันตกของภาคกลางตามสี่เหลี่ยมสีดำก็จะเกิดการยกตัวทันที ซึ่งฝนที่เกิดการยกตัวบริเวณภูเขา ไม่ว่าจะเป็นภูเขาทางด้านตะวันตกของภาคเหนือ ภูเขาทางด้านตะวันตกของภาคกลาง เมื่อฝนเกิดขึ้นแล้วก็จะเคลื่อนตัวตามลมห้าร้อยเข้ามาตกในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคกลางตอนกลาง ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือตอนกลาง และอาจจะล้ำมาตกในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลได้ด้วยนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นพื้นที่รับลมมรสุมเหมือนกับภาคใต้ ดังนั้นฝนค่อนข้างตกหนักนะครับ อีสานต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงนี้ก็คือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อเขาเนี่ยผ่านอีสานไปแล้ว เราดูตามลูกศรสีชมพู ก็จะไปพบกับภูเขาอันนำที่อยู่ระหว่างชายแดนลาวและเวียดนาม ซึ่งเมื่อมรสุมพบกับภูเขาสูงดังกล่าว ก็จะเกิดการปะทะระหว่างมรสุมกับเทือกเขาอันนำดังนั้นพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกนะครับ ก็จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ประเทศลาวจะมีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ จากอิทธิพลของพายุจากฝนที่เกิดการตกและยกตัวบริเวณภูเขานะครับ ส่วนภาคเหนือนะครับในช่วงนี้ร่องมรสุมก็อยู่ในภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่บวกกับตัวของพายุนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พายุอาจจะดูดความชื้นออกไปบ้างบางส่วนแต่ฝนก็จะเริ่มกลับมาในวันที่ ยี่สิบสอง ตอนเที่ยงเป็นต้นไปเมื่อพายุเข้าใกล้ไทยมากขึ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อ สำหรับตอนเช้านะครับในวันที่ ยี่สิบสอง อีสานบนทุกจังหวัดอีสานกลางทุกจังหวัดระวังฝนตกหนักนะครับจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดระวังฝนตกหนักจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดราชบุรีจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีฝนตกนะครับระวังด้วยส่วนภาคใต้ก็มีฝนตกในจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกได้ในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์นครศรี มาดูในช่วงบ่ายนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ภาคกลางฝั่งตะวันตกตามที่ผมบอกไปตลอดแนวมีฝนตกหนักนะครับชายแดนระหว่างเมียนมาและไทย ส่วนอีสานอีสานกลางอีสานบนฝนตกหนักนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ตอนบ่ายและฝนอาจจะล้ำมาตกในพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ตอนบ่ายนะครับเพราะพายุเริ่มจะขึ้นฝั่งนั่นเองครับ ส่วนตอนเย็นในวันที่ ยี่สิบสอง ภาคกลางฝั่งตะวันตกฝนตกอย่างต่อเนื่องส่วนภาคเหนืออีสานบนฝนตกอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับและการปกคลุมของกลุ่มเมฆก็จะปกคลุมทั้งประเทศท้องฟ้าจะมืดครึ้มทั่วไทยนะครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบสาม เวลาประมาณตอนเช้า ฝนตกหนักมากในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก พื้นที่ภาคตะวันออก รวมถึงพื้นที่อีสานบนอีสานกลางและพื้นที่ภาคเหนือนะครับตกหนักแบบตกหนักมากเลยนะครับต้องระวัง ส่วนตอนบ่ายในวันที่ ยี่สิบสาม ฝนก็ยังคงตกหนักในพื้นที่อีสานบนแต่จะเริ่มเบาลงในอีสานบน แต่จะมาตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือแทนและพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกตลอดแนวจนถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าเมื่อฝนเขาก่อตัวบริเวณภาคกลางฝั่งตะวันตกฝนดังกล่าวก็จะเคลื่อนตัวตามลมห้าร้อยเข้ามาตกในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางกรุงเทพและปริมณฑลและเมื่อฝนมีกำลังมากๆก็อาจจะเข้าสู่อีสานได้นะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบสาม ตอนค่ำฝนก็ยังคงตกหนักในภาคเหนือซึ่งฝนตกหนักในภาคเหนือเนี่ยนับเป็นประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับเกือบสิบสองชั่วโมงถือว่าต้องติดตามนะครับเกี่ยวกับพายุโซนร้อนวิภาลูกนี้ส่วนในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ฝนก็ยังตกอยู่ในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกและพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกอีสานบนอีสานกลางและพื้นที่ภาคกลางนะครับก็มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งหนักสุดๆก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนืออีสานบนอีสานกลางภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ สวัสดีครับ